สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมเทรดหุ้นนะครับวันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมเทรดหุ้นที่สามารถทำงานออกแบบทำงานกราฟิก ทำงาน เอ ไอ ได้นะครับผมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับเป็นการ์ดจอที่สามารถทำงานอย่างที่ผมบอกได้เลยนะครับใครที่เป็นสายเทรดหุ้นทำงานออกแบบด้วยนะครับหรือว่าจะเอาไปเล่นเกมที่ต้องการปรับกราฟิกระดับสูงนะครับก็แนะนำเป็นสเปคนี้เลยเอาจริงๆนะครับผมพื้นฐานคอมเทรดหุ้นเนี่ย ทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเลยนะครับจากที่ผมได้จัดไปในหลายๆเครื่องนะครับแต่จุดแตกต่างจริงๆคอมเครื่องนี้นะครับนั่นก็คือการ์ดจอนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของสเปคคอมเทรดหุ้นที่ผมจัดมาวันนี้เลยนะครับก็จะเป็น ซี พี ยู เทรดหุ้นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับก็จะเป็นตัว ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับเป็น Intel เจ็ดสิบสอง ที่มี หก core สิบสอง thread ยังเพียงพอต่อการใช้งานในการทำงานตั้งแต่ทำงานเอกสารเทรดหุ้น หก หน้าจอนะครับหรือว่าจะเอาไปตัดต่อวิดีโอหรือว่าจะ live stream ซี พี ยู ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับถามว่า ไอ สาม ก็เพียงพอไหม ไอ สาม ก็เพียงพอนะครับสำหรับการทำงานออฟฟิศหรือว่าเทรดหุ้นนะครับแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมกันนะผมก็จะเริ่มต้นเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า นะครับผมส่วนเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดที่ผมจัดประจำเลยนะครับเมนบอร์ดก็จะเป็น รองรับการอัปเกรดในอนาคตใส่แรมได้ สี่ แถวใส่ SSD เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง ตัวใส่ ซี พี ยู Intel Gen สิบสี่ ได้และยังสามารถต่อหน้าจอด้านหลังเมนบอร์ดได้ถึง สี่ หน้าจอเลยนะครับในส่วนของรุ่นเมนบอร์ดผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นความลับของทางร้านนะครับเพราะว่ากว่าร้านเราจะ ทำการทดลองนั่นนู่นนี่นะผมก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับถึงจะได้เมนบอร์ดรุ่นนี้มานะครับโอเคต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นแรม สิบหก กิก bus สามพันสองร้อยนะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะผมหกหน้าจอเราไม่ได้เปิดเยอะก็เพียงพออยู่หรือว่าใครจะอัปเกรดเป็นสามเป็นสองกิกก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาในส่วนการเก็บข้อมูลนะครับก็ใช้เป็น SSD เอ็ม ดอท ทู ความจุ หนึ่งพัน กิกนะครับเพราะว่าลูกค้าคนนี้เก็บไฟล์เยอะนะครับก็เก็บไฟล์เยอะแล้วก็ในส่วนของ พี ซี ไอ อี ก็เป็น สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับก็ช่วยการอ่านการเขียนเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็พระเอกของเราเลยนะครับที่ผมพูดไว้นั่นคือการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ใครที่ทำงานออกแบบทำงาน เอ ไอ นะครับหรือว่าต้องการการทำงานหรือว่าต้องการการเล่นเกมกราฟิกในระดับสูงเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่ มีงบที่จำกัดนะครับแต่ถ้ามีงบหน่อยก็แนะนำขยับไปเล่นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ก็จะรุ่นใหม่กว่าประมวลผล เอ ไอ ได้ดีกว่าเล่นเกมได้แรงกว่านะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานออกแบบหรือว่าเล่นเกมนิดหน่อยเนี่ยก็ ลดสเปคมาเป็นตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ adpok ก็ได้ลงรีวิวไว้นะครับก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับว่าต้องการการใช้งานในระดับไหนระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับสูงนะครับผมก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับส่วน power supply ก็เป็นตัวหกร้อยวัตต์นะครับเพียงพอต่อการจ่ายไฟแล้วก็มีมาตรฐานประหยัดไฟส่วนการใช้งานหลายหน้าจอนะครับผมก็สามารถขยับหน้าจอได้หกหน้าจอโดยใช้เมาส์ตัวเดียวเลยนะครับก็ขยับหน้าจอได้อย่างลื่นไหลนะครับเครื่องนี้ลูกค้าก็ให้ลงเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับผม Windows สิบเอ็ด เวลาเราต้องการแบ่งหน้าจอเนี่ยมันก็จะมี ตัวธีมในการแบ่งหน้าจอนะครับ ก็จะมีเนี่ยแบ่ง สอง จอแบบนี้หรือว่าจะแบ่ง สอง จอเล็ก แล้วก็อีกจอหนึ่งใหญ่ หรือว่าจะแบ่งซ้ายใหญ่ แล้วก็แบ่งขวาแล้วก็แบ่งด้านบนด้านล่างผมก็มีเหมือนกัน หรือว่าจะแบ่งสี่ช่องแบบนี้ก็มีให้เลือกนะครับ หรือว่าจะแบ่งสามช่องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้ก็มีนะครับอ่ะมีให้เลือกหลากหลายนะครับผมนี่อันนี้ก็คือจุดเด่นของตัว Windows สิบเอ็ด แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ ไอ ของทาง Microsoft นะครับผมเวลาเราจะค้นหาข้อมูลเนี่ยแล้วก็กด เอ ไอ มันจะเป็นรูปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปสายรุ้ง เราต้องการข้อมูลอะไรยังไงต้องการสอบถามอะไร เอ ไอ เนี่ยเราก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ อันนี้คือ Windows สิบเอ็ด นะครับผมก็จะก็จะมี เอ ไอ มาให้ด้วยนะครับใครต้องการให้ผมลงเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับก็แจ้งได้หรือว่าจะลงเป็น Windows สิบ ก็แจ้งได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ ถ้าใครสนใจนะผมก็คือในส่วนของสเปคนี้ครบชุด หก หน้าจอเนี่ยงบก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บวกลบนะครับ ก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ ร้านเรามีบริการติดตั้งที่กทมอีกด้วยนะครับ แล้วก็คอมเทรดหุ้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับร้านเราเนี่ยจะเป็นอันดับต้นๆ เอาง่ายๆ คืออันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะผมไม่ได้อวยตัวเองนะครับ แต่ทุกคนเนี่ยลอง search ดูนะครับว่าคอมเทรดหุ้นไม่ว่าจะเป็น Google YouTube TikTok Facebook ส่วนใหญ่จะเจอหน้าผมนะครับผมเพราะว่าผมทำการตลาดมาได้ประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วนะผมไว้ใจในด้านฝีมือ ไว้ใจในด้านการบริการหลังการขาย ไว้ใจในด้านของการแก้ปัญหาได้เลยนะครับร้านผมจริงๆแล้วบางคนเข้าใจผิดนะผมว่าอยู่กรุงเทพนะครับจริงๆผมอยู่มหาสารคามนะผมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการ ขนส่งเลยนะครับผมใช้ขนส่ง ดี เอช แอล นะผมของถึงปลอดภัยถึงที่แน่นอนนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับและบัตรเครดิตออกใบกำกับภาษีได้นะครับผมสนใจแบบไหนนะผมตั้งแต่ สอง จอ สาม จอ สี่ จอ หก จอ หรือมากกว่า หก จอ ผมก็จัดให้ได้นะครับผมมีบริการหลังการขายไว้ใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากสั่งคอมนะครับผมดูรายละเอียดที่หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ